เปิดร้านตีห้า
ตีห้าเลยครับ
เริ่มขาย บอกเวลาหน่อยนะ
ได้เลยครับ
อ่าครับผมผมขมูลลุงยอดครับเขาบอกเวลาหน่อยสมัยก่อนเปิดบ่ายสาม แล้วก็มาเที่ยงแล้วก็มาสิบโมงแล้วมาเก้าโมงทุกวันไม่นะครับทุกวันนี้เปิดร้านตีห้า
ตีห้าเลยครับ
เริ่มขายครับเริ่มขายหกโมง
อืม
หกโมงกว่านิดหน่อยก็เริ่มขายนะครับผมเพราะฉะนั้นลูกค้าไปอย่าลืมนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนขาหมูลุงยอดตั้งแต่หกโมงเช้าเลยมาได้เลยมีอาหารครบทุกอย่าง
โอเคครับ
ครับมันมีหลายอย่างครับมีหลายอย่างนะ ขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณมากครับ
อ่าตลาดอยู่ที่ไหนครับลุงยอด
ตลาดอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองสี่แยกทศกัณฐ์ตลาดตลาดสี่แยกทศกัณฐ์ครับพุทธมณฑลสายสองมาได้เลยทุกเมื่อเจอขาหมูลุงยอดได้ครับจะเจอลุงยอดตัวเป็นๆเลย
โอเคครับ
<laughs> เช้าเข้ามาเช้าเพราะฉะนั้นมามาเลยครับเออขอเตือนอย่างนะฮะที่ร้านลุงยอดไม่มีส่งทางออนไลน์นะฮะ
<laughs>
ไม่มาซื้อหน้าร้านเท่านั้นครับไม่มีส่งนะบอกไว้ก่อนนะฮะอย่าหลงเชื่อนะครับอย่าหลงเชื่อครับผม
โอเคครับ